ทำไมวิชาทางโลกจึงแพ้พ่าย แต่ผู้ถือศีลกลับแคล้วคลาด หลายท่านอาจเคยสงสัยว่า ในยามที่เผชิญกับอุปสรรคหรือสิ่งที่ไม่ดี เหตุใดเครื่องรางราคาแพงถึงไม่อาจช่วยได้เสมอไป นั่นเป็นเพราะเกราะคุ้มกันที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่แขวนไว้ที่คอ แต่คือ ศีลและความปรารถนาดีที่อยู่ในใจ หลักธรรมที่ว่าธัมโมหเวรักขติ ธรรมจาริง หรือธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม เปรียบได้กับร่มคันใหญ่ที่กางกั้นลมฝนในยามวิกฤต การรักษาศีลห้าคือการสร้างสภาวะจิตใจที่สะอาดและเยือกเย็น เมื่อใจเราไม่มีความขุ่นมัว หรือความรู้สึกไม่ดี ก็จะไม่มีช่องโหว่ให้สิ่งไม่ดีจากภายนอกเข้ามาปะทะได้ ในขณะที่วิชาทางโลกมักขับเคลื่อนด้วยความอยากได้และความไม่พอใจ ซึ่งเป็นพลังงานที่ร้อนแรง เมื่อผู้ใช้ใจไม่นิ่ง พลังนั้นก็มักจะย้อนกลับมาส่งผลเสียต่อตนเอง ต่างจากพลังแห่งเมตตาที่เป็นความเย็น ดังเช่นเรื่องราวของพระนางสามาวดี ที่ความปรารถนาดีของท่านสามารถเปลี่ยนแรงปะทะที่รุนแรงให้สลายไปได้โดยไม่ต้องตอบโต้อะไรเลย แม้แต่ในป่าลึกที่ต้องเผชิญกับสิ่งที่มองไม่เห็น ท่านผู้บำเพ็ญเพียรก็ไม่ได้ใช้การปะทะหรือการขัดแย้ง แต่ใช้การแผ่เมตตาเปลี่ยนความตึงเครียดให้กลายเป็นมิตรภาพ การรักษาศีลจึงเป็นรากฐานที่นำมาซึ่งความมั่งคั่ง เกียรติยศ และความสงบสุข แม้ในยามที่ต้องจากโลกนี้ไป ศีลธรรมจะเป็นเครื่องนำทางที่สว่างไสวที่สุด ดังนั้น เครื่องรางที่คุ้มครองเราได้ถาวรและจริงแท้ คือการรักษาศีลและส่งต่อความปรารถนาดีให้แก่ผู้อื่น เพราะความเยือกเย็นแห่งธรรมะ ย่อมเอาชนะความร้อนแรงของอุปสรรคทั้งปวงได้เสมอ
เกราะคุ้มภัยที่มองไม่เห็น ทำไมผู้มีอาคมพ่ายแพ้ แต่ผู้มีธรรมกลับรอดพ้น เจริญพรสาธุชนผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง เกราะป้องกันที่มองไม่เห็น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่าเครื่องรางของขลังใด ๆ หลายคนอาจเคยสงสัยว่า เพราะเหตุใดผู้ที่พยายามใช้พลังกดดัน หรือศาสตร์ลี้ลับเพื่อควบคุมผู้อื่น มักจะพบกับความล้มเหลวในที่สุด แต่ในทางกลับกัน ผู้ที่เพียงแค่มั่นคงในการรักษาความปกติของใจ และทำความดี กลับสามารถแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายได้อย่างน่าอัศจรรย์ ประการแรก เราต้องเข้าใจถึงกลไกของศีล ในฐานะที่เป็นรัศมีแห่งความปลอดภัย ศีลไม่ใช่เพียงข้อห้าม แต่คือสภาวะของจิตใจที่สะอาดและสงบ เมื่อเราไม่คิดจะปะทะไม่คิดเบียดเบียน และไม่มีความไม่พอใจ หรือความรู้สึกไม่ดีต่อใคร ใจของเราจะมีความมั่นคง รัศมีแห่งเมตตานี้เอง ที่เป็นเกราะป้องกันชั้นเลิศ ที่พลังงานด้านลบไม่อาจเจาะทะลุเข้ามาได้ เพราะความบริสุทธิ์นั้นเป็นสภาวะที่โปร่งเบาและสม่ำเสมอ หากเราพิจารณาเรื่องราวในพระไตรปิฎกเช่นเรื่องของพระนางสามาวดี เมื่อครั้งที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก และถูกมุ่งร้ายด้วยลูกศรแห่งความไม่พอใจอันรุนแรง แต่ด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมอันเป็นอมตะ ลูกศรนั้นกลับไม่สามารถสร้างร่องรอย หรือทำอันตรายใด ๆ ต่อท่านได้เลย นั่นเป็นเพราะจิตที่เปี่ยมด้วยเมตตา เป็นสภาวะที่ไม่มีรอยรั่ว ให้ความรู้สึกที่ไม่ดีเข้ามาแทรกซึมได้ ในทางกลับกัน ศาสตร์ที่ร้อนแรง หรือพลังที่เกิดจากการบังคับมักจะเสื่อมถอยได้ง่าย เพราะพลังเหล่านั้นต้องอาศัยความตึงเครียดของจิตใจ และการควบคุมอย่างมหาศาล หากผู้ใช้ศาสตร์เหล่านั้นเผลอพูดจาไม่ดี หรือกระทำสิ่งที่ผิดต่อหลักเกณฑ์ของตนเอง พลังเหล่านั้นก็จะย้อนกลับมาส่งผลเสียต่อผู้ใช้เอง ซึ่งต่างจากพลังแห่งธรรม ที่เป็นกฎธรรมชาติอันเที่ยงตรง และไม่ต้องใช้การปรุงแต่งที่ฝืนความเป็นจริง การสร้างเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในชีวิตประจำวัน จึงเริ่มต้นจากการฝึกใจให้สงบ หากเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญหน้ากับผู้ที่พูดเสียงดังใส่เรา หรือแสดงพฤติกรรมแปลกประหลาด แทนที่เราจะตอบโต้ด้วยความไม่พอใจ ให้เรานิ่งสงบ และระลึกถึงความดี หากเหตุการณ์มีความรุนแรงเกินไป ก็ควรแจ้งผู้ดูแล หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจัดการตามระเบียบ แทนที่จะใช้กำลังเข้าปะทะกันเอง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านเชื่อมั่นในคำที่ว่า ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม ความสะอาดบริสุทธิ์ของใจ และความปรารถนาดีต่อผู้อื่น จะช่วยให้ท่านรอดพ้นจากอุปสรรคทั้งปวง และเป็นเกราะคุ้มครองที่ยั่งยืนที่สุดสำหรับชีวิตของท่านตลอดไป ขอเจริญพร
จากคำถามที่น่าสนใจว่า เหตุใดผู้ที่มีวิชาอาคม จึงพ่ายแพ้ให้แก่ผู้ที่มีศีลธรรม วันนี้เราจะมาหาคำตอบผ่านหลักธรรมคำสอนที่แท้จริง เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงพลังแห่งความดี ในโลกที่มีทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น หลายคนอาจพยายามมองหาสิ่งป้องกันตัวจากภายนอก แต่ในทางพระพุทธศาสนา ท่านได้ชี้แนะว่า การรักษาศีลคือเกราะคุ้มภัยที่ยอดเยี่ยมที่สุด ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า ธัมโมหเวรักขติ ธัมมจาริง ซึ่งแปลว่า พระธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม เมื่อบุคคลมีศีลเป็นพื้นฐานของจิตใจ ใจนั้นย่อมมีความสว่างและสงบเย็น พลังแห่งความดีนี้จะกลายเป็นเกราะที่มองไม่เห็น แม้ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ขัดแย้ง หรือพบเจอกับผู้ที่มีความรู้สึกไม่ดีต่อเรา พลังเหล่านั้นก็ไม่อาจเข้าถึงตัวเราได้ เพราะความมืดมักจะพ่ายแพ้ต่อแสงสว่างแห่งปัญญาและความเมตตาเสมอ การประพฤติธรรมจึงเปรียบเสมือนการจารึกยันต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ไว้ในดวงจิต ยันต์นี้ไม่ต้องเขียนด้วยน้ำหมึก แต่เขียนด้วยการกระทำที่ดี ไม่คิดปะทะ และไม่สร้างความทุกข์ให้แก่ใคร เมื่อเราเปลี่ยนความรู้สึกไม่พอใจ ให้กลายเป็นความเข้าใจ เราย่อมแคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งปวง ในที่สุดแล้ว ผู้ที่มีศีลธรรมจะมีผู้ดูแล และธรรมะคอยคุ้มครองอยู่เสมอ ทำให้ชีวิตมีความสงบสุขอย่างยั่งยืน โดยไม่ต้องพึ่งพาอำนาจลึกลับภายนอก ที่อาจเสื่อมถอยไปตามกาลเวลา ขอให้ทุกท่านจงมั่นใจในการทำความดี เพราะศีลธรรมคือยันคุ้มภัยที่แท้จริง ที่จะติดตามเราไปทุกที่ ตราบเท่าที่เรายังคงประพฤติชอบด้วยกาย วาจา และใจ ความปลอดภัยและความเป็นสิริมงคลก็จะอยู่กับเราตลอดไป
ทำไมผู้ใช้วิชาพ่ายแพ้ แต่ชายถือศีลรอด เจริญพรสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเครื่องรางของขลังราคาแพง ถึงช่วยอะไรไม่ได้เลยในยามคับขัน แต่ทำไมคนธรรมดาที่ไม่มีวิชาอาคม ไม่มีรอยสักยันต์แม้แต่รอยเดียว กลับรอดพ้นจากอันตราย และสิ่งที่มองไม่เห็นมาได้อย่างปาฏิหาริย์เพียงเพราะเขามีศีลในสังคมไทยเรามักได้ยินเรื่องราวของของขลัง ไม่ว่าจะเป็นตะกรุด ผ้ายัน หรือเบี้ยแก้ สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนเกราะภายนอก ที่เราพยายามหามาประดับกายด้วยความเชื่อว่า จะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี แต่เรามักลืมไปว่า วัตถุสิ่งของย่อมมีวันเปลี่ยนแปลง หายได้ ถูกขโมยได้ หรือแม้แต่เสื่อมความขลัง เมื่อผู้ครอบครองขาดศรัทธา หรือทำผิดข้อห้าม ต่างจากเกราะภายในที่พระพุทธองค์ทรงประทานไว้ให้ นั่นคือศีลและธรรม วันนี้เราจะมาไขความลับทางจิตวิญญาณกันว่าทำไมในสมรภูมิระหว่างความดีและความไม่ดี ผู้ที่มีวิชาอาคม คือผู้รู้วิชา ถึงมักจะแพ้ภัยตนเองในบั้นปลาย แต่ผู้ที่ยึดมั่นในศีลธรรม กลับยืนหยัดอยู่ได้ และปลอดภัยอย่างแท้จริง สีเลนะสุขติงยันติ ศีลเป็นเหตุให้ถึงสุคติ ธัมโมหเวรักขติ ธรรมจาริง ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม คำถามคือ ธรรมรักษาเราได้อย่างไร นี่ไม่ใช่เรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แบบเสกเป่า แต่เป็นเรื่องของกฎธรรมชาติของพลังงานจิต
ขอให้เปรียบเทียบจิตใจเหมือนคลื่นพลังงานไสยศาสตร์ มักขับเคลื่อนด้วยกิเลส คือ โลภะ คือความอยาก โทสะ คือความโกรธหรือทำร้าย และโมหะ คือความหลง จิตแบบนี้มีสภาพร้อนและหยาบ เปรียบเสมือนไฟ พุทธศาสตร์ ขับเคลื่อนด้วยกุศล คือ เมตตา คือความปรารถนาดี และศีล คือความปกติ จิตแบบนี้มีสภาพเย็นและละเอียด เปรียบเสมือนน้ำ เมื่อศีลของเราบริสุทธิ์ จิตเราจะไม่มีความหวาดระแวง ไม่มีความรู้สึกผิดทำให้จิตมีกำลังตั้งมั่น เป็นเกราะป้องกันตามธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า natural aura protection ภูตผีปีศาจหรือคุณไสยมนต์ดำ ส่วนใหญ่เป็นพลังงานฝ่ายต่ำ หรืออกุศล ซึ่งมีธรรมชาติที่เข้ากันได้กับจิตที่เศร้าหมอง ขี้กลัว หรือโกรธแค้น คนที่ศีลขาด วิบากกรรมเปิดช่อง จิตใจมีแผล ให้เชื้อโรคร้ายแทรกซึมได้ง่าย คนที่ทรงศีล จิตใจผ่องใส เหมือนเกราะแก้วที่ลื่นไหล สิ่งสกปรกเกาะไม่ติด ดังนั้น ยันที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด จึงไม่ใช่หมึกที่สักลงบนผิวหนัง แต่คือเจตนาที่งดเว้นจากการทำชั่วที่ประทับลงในใจ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ขอหยิบยกเรื่องราวที่มีบันทึกจริงในพระไตรปิฎกและอรรถกถา ที่พิสูจน์ว่าธรรมย่อมชนะอธรรมเสมอ ในสมัยพุทธกาลพระนางสามาวดี เป็นเอตทัคคะ ผู้เลิศในด้านการแผ่เมตตา วันหนึ่ง พระเจ้าอุเทน คือพระสวามี หลงเชื่อคำยุยงใส่ร้ายของพระนางมาคันธิยา จนเกิดความโกรธจัด คว้าธนูคู่ชีพที่ทำร้ายทะลุแผ่นหินได้ เตรียมจะปลิดชีพพระนางสามาวดี และนางบริวาร ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น พระนางสามาวดีไม่ได้ร้องขอชีวิต หรือสวดคาถาอาคมใด ๆ แต่พระนางตรัสสอนนางบริวาร500คนว่า ขอให้พวกเธออย่าโกรธพระราชา และอย่าโกรธพระนางมาคันธิยา ให้ตั้งจิตแผ่เมตตาไปให้พระราชา เสมอกับที่แผ่ให้ตนเอง เมื่อพระราชาปล่อยลูกธนูออกไป ด้วยจิตที่เต็มไปด้วยโทสะ คือความร้อน ลูกธนูนั้นพุ่งตรงไปยังพระนาง แต่กลับเกิดปาฏิหาริย์ ลูกธนูไม่สามารถเจาะผ่านกำแพงเมตตาเข้าไปได้
มันถอยกลับและตกลงที่เท้าของพระราชา ราวกับกระทบภูเขาหิน นี่คือเครื่องพิสูจน์ว่า จิตที่มีเมตตาอย่างถึงสุด คือเมตตาเจโตวิมุตติ เป็นเกราะกันภัยที่แข็งแกร่งกว่าเหล็กไหล พลังงานความโกรธของพระราชา แพ้พลังงานความเย็นของพระนางสามาวดีอย่างสิ้นเชิง มีภิกษุ500รูปไปจำพรรษาในป่า แต่ถูกรุกขเทวดาเจ้าถิ่นรังเกียจ จึงแสดงร่างผีหลอก หลอน ทำเสียงน่ากลัวหวีดร้อง เพื่อขับไล่ จนพระภิกษุอยู่ไม่ได้ ต้องกลับไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อขอไปสู้ พระพุทธเจ้าไม่ได้ประทานหมอหรือทรายเสกใด แต่ประทานกรณียเมตตาสูตร คือบทสวดแผ่เมตตา และตรัสว่า นี่คือเครื่องป้องกันของพวกเธอ พระองค์สอนให้ภิกษุกลับไปที่เดิม และเจริญเมตตาจิตอย่างไม่มีประมาณต่อเทวดาเหล่านั้น ผลปรากฏว่า เมื่อจิตของภิกษุเปลี่ยนจากความกลัวหรือความเกลียด เป็นความรักหรือความเมตตา เทวดาที่เคยดุร้ายกลับใจอ่อนลง เปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นผู้พิทักษ์ คอยดูแลปรนนิบัติพระภิกษุเหล่านั้นจนบรรลุธรรม ทำไมหมอผีถึงมักจบไม่สวยหรือพ่ายแพ้
ในวงการไสยศาสตร์ มีคำว่า ของเข้าตัว หมอผีหรือผู้ใช้วิชาอาคมเพื่อทำร้ายผู้อื่น ต้องใช้จิตที่เพ่งโทษ หรืออาฆาตมาตร้าย เพื่อส่งพลังงานลบออกไป การกระทำนี้เป็นการสร้างอกุศลกรรมหนัก 1. การเลี้ยงผีหรือพราย คือการพยายามบังคับวิญญาณด้วยมนต์คาถา หรือการกดขี่ ไม่ใช่ด้วยบารมีธรรม เมื่อใดที่จิตของผู้เลี้ยงอ่อนกำลัง หรือประพฤติผิดข้อห้าม หรือผิดครู วิญญาณเหล่านั้นจะกลับมาทำร้ายผู้เลี้ยงทันที เพราะผูกพันกันด้วยความแค้น ไม่ใช่ความเคารพ 2. ขาดเกราะคุ้มกัน หมอผีที่ทำคุณไสยมักผิดศีลข้อหนึ่ง คือปาณาติบาตหรือเบียดเบียน เมื่อศีลขาด เกราะแก้วก็แตก 3. แพ้ภัยคนดี เมื่อส่งของดำไปหาผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์ หรือผู้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ของดำนั้นหาที่ลงไม่ได้ เพราะไม่มีช่องโหว่แห่งบาปให้เกาะ มันจึงสะท้อนกลับไปหาผู้ส่งด้วยแรงทวีคูณ เหมือนขว้างบุมแมลงใส่กำแพง ต่างจากชายผู้ถือศีลเขาไม่ได้สู้ด้วยการผลักดัน แต่เขาสงบเย็น ศีลห้าที่รักษาดีแล้ว คือพันธสัญญาแห่งความปลอดภัยสากล ไม่ทำร้าย ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรที่เคียดแค้น ไม่ลักขโมย ไม่สร้างศัตรูทางทรัพย์สิน ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่สร้างไฟริษยาในครอบครัว ไม่โกหก มีสัจจะวาจา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไม่ดื่มสุรา มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ท่านผู้ฟังที่รัก วัตถุมงคลอาจช่วยให้เราอุ่นใจได้ในระดับหนึ่ง แต่ศีลคือความอุ่นใจที่แท้จริงและยั่งยืน หมอผีอาจมีอำนาจชั่วคราวจากการบังคับภูตผี
แต่เขาก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง และพ่ายแพ้ต่อวิบากกรรมในที่สุด ในขณะที่ผู้ประพฤติธรรม แม้จะดูเป็นคนธรรมดา มือเปล่า แต่เขามีพระธรรมเป็นกำแพงแก้วคุ้มกัน ดังคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จอมทัพธรรม แห่งกองทัพธรรมกรรมฐาน ผู้เคยเผชิญหน้ากับภูตผีและเสือร้ายในป่าทึบ ท่านไม่ได้ใช้อื่นใดนอกจากธรรมาวุธ ท่านชนะด้วยความดี ชนะด้วยความสงบ วันนี้คุณสวมเสื้อเกราะศีลให้ตัวเองหรือยัง สีเลนะสุคติงยันติ ศีลเท่านั้นที่จะนำเราไปสู่ความปลอดภัยและความสุขที่แท้จริง การบรรยายนี้มุ่งเน้นการให้ปัญญาตามหลักพุทธเถรวาท เพื่อเป็นกำลังใจในการทำความดี ไม่ส่งเสริมความงมงายครับ